ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ เพียงกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรอดูคลิปใหม่ๆได้เลย ฝนซาลงตอนรุ่งสาง ตามความทึนทึกที่ไร้วี่แววแสงแดดน่าจะมีฝนตก โปรยลงมาอีก หน้าฝนจึงมีโอกาส ได้กักเก็บน้ำและความชุ่มฉ่ำไว้ใต้ดินเพื่อการเจริญเติบโตของพืชพันธุ์ แต่หน้าฝนยังสร้าง ปัญหาให้กับสิ่งมีชีวิตหลายชนิดเช่นกัน หนึ่งในนั้นคือแมลงเม่า ที่กำลังเจอปัญหาใหญ่ สัญชาตญาณ ให้ พาพวกมันบินออกจากโพรงรังมาเล่นแสงไฟตอนกลางคืน การเล่นกับแสงไฟคือความสุข ของมัน เพื่อการกระตุ้น การออกไข่สืบพันธุ์ แต่ฝนลมและความชื้นทำให้กิจกรรมนอกโพรงรัง ตอนกลางกลายเป็นหายนะ กับการ กับการดิ้นรนเอาชีวิตรอดของ แมลงเม่า หนุ่มสาวเต็มไปด้วยอย่างเข้มข้น แมลงเม่าคือปลวก ซึ่งมีหน้าที่สำคัญ คือการสืบพันธุ์และมีปีกคือยกระดับให้พวก มันเป็นปลวกที่มีวรรณะสูงเหนือกว่าปลวกแรงงาน หรือปลวกทหาร การบินได้คือสิ่งที่พิเศษของสายพันธุ์ในเวลานี้คือปัญหาของ ชนชั้น ถึง ตอนเช้า ก็เต็มไปด้วยปีกของแมลงเม่าว่าจะได้เป็นส่วนหนึ่งของการสืบทอดสายพันธุ์ นอกจากอุปสรรคใหญ่คือปีกบางๆเมื่อโดนกับความชื้น พวกมันต้องเจอกับ บททดสอบอีกหนึ่งด่าน ที่ต้องเดิมพันด้วยชีวิต แต่ยังไม่ทราบระบบประสาทของแมลงเม่า ของพวกมันคือสัญชาตญาณเพื่อเอาชีวิตรอดล้วนๆ มดเองก็ต้องเจอปัญหาเมื่อเจอเวลาฝนตกอย่างยาวนาน การหาอาหารก่อนไปที่รัง ต้องมีความลำบากและต้องปรับตัวแต่ เป็นที่โชคดีที่มี อาหารให้พวกมันได้เลือกอีกมากมาย ทุกหนึ่งนาทีที่โลกมนุษย์ มีมนุษย์เสียชีวิตห้าคนและมีมนุษย์เกิดใหม่สองคน แต่หลายชั่วโมง ในตอนนี้ต้องมีแมลงเม่าตายไปนับไม่ถ้วน การเอาชีวิตรอดนั้นมีพลังอย่างเหลือเชื่อ แมลงเม่า บางตัวก็ได้รับชัยชนะเหนือแรงดึงดูด และแล้วความพยายามก็ประสบความสำเร็จ แมลงเม่า บางตัวก็บินขึ้นสู่ที่สูงเส้นขอบฟ้า เป็นอิสระได้อย่างอบอุ่น แต่สิ่งที่แมลง เม่าผู้รอดตายเคยรู้มาก่อนหรือ คือเวลาที่นกหลายชนิดและพวกตุ๊กแกจิ้งเหลนเฝ้ารอโปรตีนจากพวกมันอยู่ การเป็นปลวกที่มีชนชั้นเหนือกว่าปลวกแรงงานหรือปลวกทหาร ไม่ได้ช่วยให้มีชีวิตรอด เรื่องนี้จึงมีคติเตือนใจสำหรับปลวกที่วรรณะบินได้ระหว่างชนชั้นเหนือกว่าปลวกวรรณะอื่นๆ ไม่ได้ช่วยให้มีชีวิตรอดเสมอไป เหมือนแมลงเม่าบินเข้ากองไฟ ที่ผู้คนพูดกันมาตลอด แม้จะเป็นหน้าฝนก็ทำให้ฝนหยุดตกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แต่พอฝนหยุดความเย็นสบายก็มีมา แมงมุม แมงป่อง และแมลงล้วนแต่อยู่ในวงที่เรียกกันว่า มันคือวงที่ใหญ่ที่สุดในอาณาจักรสัตว์ ซึ่งเป็นที่รู้จักกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อย ร้อยล้านปีมาแล้ว ที่แมลงมีอิทธิพลเหนือเหตุการณ์ต่างๆบนโลกใบนี้ ความสำเร็จ ในวิวัฒนาการของพวกแมลงเหนือกว่าคู่แข่งสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง เคยเลยกันเลยทีเดียว จากบริเวณเส้นศูนย์สูตร มีที่มีสีเขียว ขจีไปจนถึงป่าดิบเต็งรัง จนถึงป่าเบญจพรรณที่ร้อนชื้น หรือทุกแห่งหนพวกแมลงอาศัยอยู่ บนบกในอากาศแม้แต่ในห้วงแม่น้ำ ลำห้วยคลองบึง ในอาณาจักรสัตว์และมนุษย์นั้น ยังถือได้ว่าประสบความสำเร็จมากที่สุดในการยึดครอง และ ปรับเปลี่ยนต่อสภาพแวดล้อมใหม่ๆ แมลง นักล่าชนิดหนึ่ง ที่สร้างความประทับใจให้กับมนุษย์เป็นอย่างมากก็คือตั๊กแตน ตั๊กแตนตำข้าวมันจะหมอบนิ่งอยู่บนใบไม้และกิ่งไม้ของต้นไม้ หรือแกว่งไกวไปตามใบไม้ต้องสายลม เพื่อหลอกล่อเหยื่อ มันจะนอนนิ่งเฝ้าสังเกตเหยื่อ ทุกฝีก้าว อุปนิสัยของการอยู่นิ่งเฉย นี้จะแปรเปลี่ยนไปทันทีที่เหยื่อเข้ามาถึง เพียงเสี้ยววินาที มันก็จะจับเหยื่อได้ ด้วยขาที่เต็มไปด้วยหนามแหลมคม แล้วก็จะกัดกินไป ทันที วิวัฒนาการ ที่สร้างให้ตั๊กแตนมีขาที่แข็ง ทรงพลัง มีขาที่แข็งแกร่ง เรียงราย ด้วยหนามแหลมทำให้สามารถเอาชนะแมลงที่ขนาดมีขนาดใหญ่ได้ ตั๊กแตนปาทังก้านั้นเป็นญาติสนิทกับตั๊กแตนตำข้าว ตั๊กแตนชนิดนี้ยังมี เกราะภายนอกที่แข็งแกร่ง แต่กลับไม่ล่าเหยื่อเก่งเท่าตั๊กแตนตำข้าวเลย เพราะตั๊กแตนตำข้าว มีขากรรไกร อันคมกริบ ถ้าจับเหยื่อ เหยื่อจะไม่สามารถเล็ดลอดไปได้ แม้เหยื่อ จะดิ้นรน จนสิ้นหวังก็ตาม ตั๊กแตนแต่ละ สายพันธุ์จะมีรูปร่างแปลกประหลาด แตกต่างกันออกไป ลักษณะ แม้ว่าจะเป็นพวกตั๊กแตนที่อยู่ตามกิ่งไม้ เป็นชนิดที่เก่าแก่ที่สุดของตั๊กแตน ที่อยู่ในโลกของแมลง บางตัวร่างกายของพวกมัน จะคล้ายกับกิ่งไม้ จะกลมกลืนไปกับกิ่งไม้หรือหญ้า ของป่าฝนเขตร้อน ได้ อยู่ง่ายดายและสามารถหลอกล่อล่า ได้สำเร็จ ตั๊กแตนหลายชนิดอาศัยอยู่ที่นี่ มีทั้งสายพันธุ์ที่เขียวสดแตกต่างกันออกไป บางชนิดก็ รักการกินเนื้อแต่บาง ถ้า เหยื่อขาดแคลน ก็จะหันมากินพืชเป็นอาหาร วิวัฒนาการแทน ทำให้ตั๊กแตนมีวิธีป้องกันตัวเป็นที่น่าสนใจ นอกเหนือจากเกราะคลุมร่างกาย ที่แข็งแกร่งแล้ว พวกมันยังมี สายตาแหลมคม ซึ่งมอง ได้รอบทิศทางถึง สามร้อย องศา และเมื่อถูกโจมตี พวกมันก็จะสลัดขาได้ ซึ่งเป็นวิธีสุดท้าย ในระหว่างฤดูการผสมพันธุ์ ขาหลังจะถูก กับปีก และบางที อีกสายพันธุ์ เมื่อขาถูกกับปีก ก็จะเกิดเสียง ที่แปลกประหลาดขึ้นมา หรืออาจจะเป็นเสียงเพลงเกี้ยวพาราสีของพวกมัน เสียงเหล่านั้นจะดึงดูดเพศ เมียตั๊กแตนเสียงจะอยู่ที่ ช่วงท้องของพวกมัน จิ้งหรีดจิโปมกับ มีหูที่ขา นักล่าหลายชนิดซุ่มซ่อนอยู่ในถิ่นที่อยู่อันเขียวขจี แห่งนี้ สัตว์เลื้อยคลานพวกมันเป็นญาติของไดโนเสาร์ซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีอำนาจเหนือพิภพ กิ้งก่ากิ้งกือกิเลน ซึ่งเป็นนักล่าที่น่า กลัวสมัยก่อน กิเลนเคยเห็นแต่ในกล่องไม้ขีดไฟ พวกมันจะเฝ้ารอคอยตื่นตัว เมื่ออยู่ในวงล้อม จากนั้นก็โจมตีเหยื่อ ราวสายฟ้าแลบ และบางครั้งมันก็อาจจะ กลายเป็น ได้เช่นกัน และพวกแมงก็สามารถต่อสู้กับจิ้งเหลนได้เช่นกัน ได้อย่างสบายสบายแมงมุมมันจะมีขาที่น่ากลัว และ มีพิษด้วย พิษที่ฉีดเข้าไปในตัวของเหยื่อสามารถทำให้เหยื่อตายได้ การ ย่อยอาหาร ของแมงมุมส่วนใหญ่จะย่อย อาหารอยู่นอกร่างกาย ในระหว่างการย่อยที่ยาวนานขาของแมงมุมจะทิ่มแทงเข้าไปใน ตัวเหยื่ออย่างต่อเนื่องเพื่อฉีดพิษเอนไซม์เพื่อจะย่อยร่างของเหยื่อให้กลายเป็นของเหลว โดยธรรมชาติแล้วแมงมุมทุกตัวก็จะ เป็นนักล่าแมงมุมนั้น เกี่ยวข้องกับ พวกกิ้งกือและแมลงพวกมันอาจเป็นสัตว์ ที่เก่า สำหรับบนโลกของเรา แมลงหลายชนิดไม่มีการเปลี่ยนแปลงมาหลาย ร้อยล้านปีแล้วข้อพิสูจน์นั้นได้จาก แหล่งฟอสซิลที่นักวิทยาศาสตร์ ได้พิสูจน์ ไว้แล้ว เพื่อ เพราะฟอสซิลของแมลงบางชนิด นักวิทยาศาสตร์พิสูจน์ว่ามีอายุไม่น้อยกว่า สามร้อยแปดสิบ ล้านปีจากซาก ฟอสซิล มีทั้งฟอสซิลของแมลงปอเป็นฟอสซิลที่มีมานานหลายล้านปี แม้กระทั่งแมงป่อง ที่อยู่ในน้ำก็จะเป็นพวกกุ้งหอยแมลง ต่างๆที่อยู่ในน้ำ ก็เป็นสายพันธุ์เดียวกัน บนบกก็มีกิ้งกืออีกที่เป็นแมลง กิ้งกือถือไม่ใช่นักล่าที่ร้ายแรง เมื่อถูกโจมตีพวกมันก็จะขับ ของเหลวมีพิษเพื่อ ไปให้พ้นๆ แต่อย่างไรก็ตามตะขาบก็เป็นนักล่าที่ตื่นตัว กัดเพียงครั้งเดียวก็อาจจะทำให้เหยื่อเป็นอัมพาตหรือตายได้การกัดของตะขาบ จะกัดด้วยเขี้ยวที่มีพิษ ซึ่งอยู่บริเวณหัวของมัน ที่อับชุ่มชื้นน้ำ คือบริเวณที่พวกแมลงอาศัยอยู่และออกล่าเหยื่อ ในบรรดาศัตรูของแมลงจะมีทั้งสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำและ ที่ออกล่าแมลง เช่นกัน เส้นแบ่งเขตของการออกล่าเหยื่อจะแตกต่างกันออกไป ของการเจริญเติบโตของแต่ละสายพันธุ์ จิ้งจกนั้นคือนักล่าแต่เมื่อยังเป็นตัวอ่อนพวกมันจะเป็นเหยื่อของแมลง นักล่าที่ดุร้ายอีกชนิดหนึ่งก็คือ ในวงด้วง แม้ว่าครั้งหนึ่งจะอาศัยอยู่แต่บนบก ด้วงกลับ วงที่มีจำนวนมากที่สุด และหลากหลายในโลกของแมลงความสำเร็จ ของพวกมันอาจมาจากโครงกระดูกเปลือกนอกที่แข็งแรง ด้วงนั้นสามารถปรับตัวให้เข้ากับถิ่นที่อยู่ อยู่ชีวิตรวมกันถึงแหล่งอาหารอีกด้วย จากท่อนไม้ที่ผุผุพัง ไปจนถึงป่าที่ร้อนชื้นและหนาวเย็น บ่อน้ำเล็ก ไปจนถึงป่าไม้ผลัดใบอันแห้งแล้ง พวกมันจะมีชีวิตอยู่ได้ทุกหนแห่ง ด้วงคิงหรือแมงตับเต่าเป็นนักล่าที่ แข็งแกร่งสำหรับการล่า ขาที่เรียงรายด้วยขนด้านหลัง สำหรับสับเปลี่ยนสำหรับการว่ายน้ำสำหรับสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำอื่นๆ พวกมันก็จะมีภัยที่คุกคามเสมอ จากความเป็นมาตามฤดูกาล หลายเดือนเมื่อมีสายฝนโผล่มาตอนที่ป่ากำลังผลัดใบทิ้ง ลงมาตอนที่เป็นหน้าแล้งก็จะตกติดติดต่อกัน เหมือนกับหน้าฝนได้วนเวียนมาถึงแล้ว พืชพันธุ์ซึ่งอยู่ในความสับสน ต้นไม้ ต้นไม้หากมีน้ำไม่เพียงพอก็จะสลัดใบทิ้งเป็นหลักการง่ายๆแต่ถ้าเป็นฤดูฝน ตามฤดูกาลไม่ใช่ตกมาเล็กๆน้อยๆแต่ก็เป็นการตกตามฤดูกาล อย่าเข้าใจผิดว่า ว่าโลกของเราไม่ปกติ จะเป็นไปตามปกติตามฤดูกาล กันมาอย่างช้านาน และนี่คือรายการเลาะวิถีโลกของแมลงตัวจิ๋วของเราในวันนี้ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อให้เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้